เดี๋ยวมาดูทีละองค์ไหม นี่องค์นี้ก็สวย เห็นไหม เนี่ย เห็นเนื้อแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆเข้าใจได้ไหม โอ้โหมีเม็ดสีฟ้าด้วย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเห็นไหม คนดูพระไม่เป็น เริ่มดูเป็นแล้วใช่ไหม เนื้อแบบนี้เนี่ย เออ เนื้อแบบนี้เนี่ยเนื้อสูตรวัดระฆังเลยใช่ไหม อ่าอ่าเห็นนะ เนื้อโซนนี้เนี่ย ชอบไหมชอบไหม เออ นี่ แม่มันมันสวยเนาะ เนี่ยความสวยมันไม่เคยปาณีใครธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงความแห้งของเขานี่การคลายตัว เห็นไหมการปาดของเขาเนี่ยที่ทำให้เกิดร่องรอยที่เรียกว่าตะไคร่ใบเสมาอย่างเงี้ย นะ รอยคู่ปูไต่ตะไคร่น้ำ เนี่ย โอ้โหเฮ้ย มีเกษาด้วย เฮ้ยมีเส้นเกษาด้วย เออ เนื้อแกร่งขนาดนี้มีเส้นเกษาโอ้โหองค์นี้ต้อง ต้องแยกพิเศษ <laughs> มีเส้นเกษา อ่า แล้วแบบนี้ล่ะ อืม เห็นไหมว่าร่องรอยเนี่ยส่วนหนึ่งเลยที่เราจะเห็นใน บางขุนพรหมเนี่ย ก็คือว่าไอไอการปาดปาดหลังแบบนี้ นะ เห็นไหมร่องรอยของการปาดหลังแบบนี้ นะ เอาวันนี้เพื่อนๆใครอยากได้แบ่งให้องค์ละ ห้าพัน พอนะครับเอาไปใช้กัน เพราะว่าถ้า หลังจากนี้ไปก็ไม่ไม่ขายละ ไม่แบ่งละ นะครับ เนี่ยคัดสวยๆ มีตั้งยี่สิบองค์เนี่ยเนี่ยลองดูนะองค์ที่หนึ่ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว มา มาดูกันมาดูกัน นะเดี๋ยวยักย้ายถ่ายเท ให้เห็นความงามว่าเออ นะ องค์ที่หนึ่งนะครับนี่ อ่าฮะ สลับกับองค์ที่สองเนื้อขาว นี่องค์ที่สองโอ้โหมีคราบอะไรเนี่ย คือผมเป็นนักสะสมนะ นะผมเป็นนักสะสม อ่าแล้ว การที่เป็นนักสะสมและไม่ได้ขายเนี่ย เป็นเป็นอะไรอ่ะมันเป็นความพอใจอ่ะใช่ไหมครั้นถึงวันหนึ่งเราอยากจะขายเราก็ เอามาแบ่งอย่างเงี้ยอ่าให้คนที่รักคนที่ชอบ นะใครไม่รักไม่ชอบเราก็ไม่ต้องไปสนใจใช่ไหม อ่านี่องค์ที่สอง โอ้โห อ่ะ องค์ที่สาม เอาองค์ที่สามนี่ออกน้ำตาลนิดๆโอ้โห ถูกเหมือนได้เปล่านะ เออ เนี่ยโอ้โห องค์ที่สาม องค์ที่สี่องค์ที่สี่มีลานมีลานแต่ไม่ไม่ไม่หักนะมีร่องรอยการแตกลาน อืม อืม เนี่ยเนื้อเขาแกร่งมากเลย อ่า ไอการมีเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเขียวเม็ดอะไรเนี่ยมันมันเป็นองค์ประกอบเหมือนกับอะไรก๋วยเตี๋ยวอ่ะนะจะใส่ลูกชิ้นใส่เอ็นใส่เนื้ออะไรมันไม่ใช่องค์ประกอบสำคัญสำคัญที่สุดมันคือก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเกาเหลาใช่ไหม นะโอ้โหเพื่อนเพื่อนดูดิ นะ อืม รอยปิแยกแตกย่นหนอนร่นปูไต่ตะไคร่น้ำใบเสมาโอ้โหร่องรอยแบบเนี้ย ถามเถอะวันนี้เนี่ย คุณมีโอกาสได้เห็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมแท้ๆเยอะๆแบบนี้เนี่ย ที่ไหนบ้างนะเพราะเซียนแต่ละคนเนี่ยก็มีแค่องค์สององค์โอ้โหองค์นี้สิบล้านนะครับอืมอย่าจับอย่าจับ <laughs> อ่าฮะ อย่าจับอย่าจับอืมอ๋อ เป็นเป็นของหวงของหวงเพราะว่ามันแพงนะเออ มันจะแพงหรือไม่มันก็อยู่ที่ ความศรัทธาใช่ไหม เออ อันนะวันหนึ่งนิรันดร์ดังขึ้นมาใช่ไหม ก็จะสร้างสตอรี่ขึ้นมาว่าผมนี่แหละ นะ แขวนพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยเออใช่ไหมเออเดี๋ยวผมจะแขวนละ จะแขวนบางขุนพรหมมาละ ห้า นี่องค์ที่หก องค์ที่หก เนื้อแบบนี้ เนื้อแบบนี้ผมดูของคุณอะไรนะคุณพจน์คุณพจน์ท่าพระจันทร์นะเขาบอกเนื้อแบบนี้แหละครับถ้ามีแบบนี้มาส่งมาให้ผมนะครับผมรับซื้อเลยครับ เนี่ย เออแต่ผมก็สงสัยเนาะ ว่า เขาซื้อกันสิบยี่สิบล้านไปอย่างนั้นน่ะแล้ว เวลาเขาขายเขาทำไมไม่บอกเลยเนาะว่าขายใครไปเท่าไหร่ยังไงแต่เวลาซื้อเนี่ยเขามาบอกว่าซื้อเท่าไหร่เท่าไหร่นะ แล้ว อืมเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมบอกคุณว่าเนี่ย องค์ละห้าพัน แล้วคุณเอาไปขายต่อองค์ละแสนเนี่ย คุณจะมาบอกผมนะ <laughs> ผมซื้อพี่ไปห้าพันแล้วผมขายต่อได้องค์ละแสนน่ะ เออคุณคุณจะมาบอกผมนะ คุณก็ไม่บอกใช่ไหมคุณก็บอกว่าเออพี่ ผมอยากได้เพิ่มอ่ะขอราคาเดิมใช่ไหมเห็นไหม <laughs> โอ้ เห็นไหมเนื้อเนื้อสวยมากเลยแต่มีองค์นี้องค์เดียวอะนะ ที่เขามีเส้นเกศาโผล่แซมขึ้นมา เนี่ย เห็นเส้นเกศานี่ไหม เออ นะฝังอยู่ในเนื้อเลยนะ เป็นเส้นเกศาของใครอ่ะ ยาวเลยอ่ะ เออ ทำไมเส้นเกศามันยาวอ่ะผมสงสัยอ่ะ นะเกิดความสงสัย ถ้าเป็นพระเส้นเกศาก็น่าจะสั้นๆใช่ไหมแต่ทำไมมันยาวอ่ะ เออ โอ้โห สวยอ่ะ